เรามีทรายส่วนตัวไว้เล่นเองที่บ้านด้วยนะ
ค่ะ
เออใช่
ชอบไหม
โอเคมา
ชอบมาก อื้อหืออาการชอบมากมันเป็นอย่างนี้นี่เองนะ อุ๊ย
พ่อ
อะไร
เนี่ย
ฮะ
อ่ะหันมาอ้ำตาด้วย
อำปาหน่อยโอ้โหกินข้าวง่ายจังเลยอ่ะอือหือคำเบอเริ่มอ่ะอืมบอกพี่พี่
พี่เล่นเปล่า
ได้แล้ว
พี่พี่เล่นไหม <laughs> ชวนเล่นเดี๋ยวชวนเล่น
เล่นไปแล้ว
<laughs> พี่กี้แย่งเล่นไปแล้ว เพลินเลยนะ ใช่ไหมเพลินเลยนะ โอ้กินข้าวก็เก่งด้วย พอมีของเล่นแล้วกินข้าวไวดีเกิน สบายแล้ว โปโปโปพี่กี้จะไปรับพี่มีแล้ว
ใส่ให้เต็มก่อนดิลูกต้องใส่ให้เต็มก่อนมันถึงจะเป็นรูปเป็นร่าง
อืมอืม
ของเขามันเป็นสีฟ้าหมดเลยเนาะของบิ๊กซีอ่ะ
อืม ใช่
เขาทำเป็นสีเดียว
พี่กี้
พ่อจะซื้อมาในราคาเหมา
อะไรอะลูก
ซื้อไปสีเดียว
ก็ต้องเหมาไม่เหมาไม่ได้แล้วของแบบนั้นนะ บายบายพี่นะพี่ไปแล้ว
บ๊ายบาย
บายบาย
แต่กูว่าแม่งสกปรกเลย
พี่
<laughs> พี่กี้
พอมันเป็นทรายแล้วแม่งเหมือนผ่านมาหลายมือมันทำความสะอาดไม่ได้
โอ้โหดูอียายฟังเพลงแม่
เออ ชีวิตมึงช่างดีเหลือเกิน
วัยรุ่นเหลือเกิน ฮะ
กูนี่อยากเกิดเป็นมึงจริง
พรุ่งนี้อยากเกิดเป็นมึงเหมือนกัน <laughs>
ๆอ่ะหันมาอ้ำข้าว
โอ้โห อำข้าวด้วย อ่าอ้ำมอมมอมมอมกับเบลเริ่มอ่ะ ตารู้สึกอิ่มเอมใจเหลือเกิน อื้อหือ เดินไปสิจ๊ะแค่อย่าเหยียบก็พอ ชวนยายเล่นไหมยายยาย
มันจะไปซื้ออะไรกินแล้ว
ยายจะไปตลาดอีกแก
ชีวิตมึงนี่นะ
<laughs> สบายจริงๆครูนี้ไม่อยากจะพูด เนอะ ใช่ไหม
ค่ะ
เออ
กี้
<laughs> เกียเกีย
พี่กี้ไปรับพี่
เยอะยาว
เออ ยายจะไปตลาดหรือยายยายอ่ะ
ข้าว
ใช่กูกินข้าว กินข้าวป่ะ กินอยู่นะเก่งอยู่เนี่ย ได้หลายคำเลยโอ้โหแจ๋วเลยอ่ะ มีความสุข ในกะละมังส่วนตัว ชอบไหม
ได้เลย
ชอบมาก <laughs> หมดผักยังไม่หมดอีกนิดนึงดูสิเคี้ยวปลาตุ้ยตุ้ยเลย อะเคี้ยวปลาตุ้ยตุ้ยเลย
หน้า
กินข้าวเร็วเดี๋ยวยายจะไปตลาดแล้วเร็ว อ้าว แก้มเป็นพวงเอ้ย ใครมีแก้มเป็นพวงเอ้ย นี่แก้มใคร
ใส่ให้มันเต็มดิใส่ให้มันเต็ม
แก้มใครเนี่ยแก้มใคร ฮะ
ดีที่กูดมันไม่ขยงทรายนะ
<laughs> อันนี้ของกายกระบะของใคร ของกู๊ด